สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับเราช่องพลายป๋องกับควาญเอกนะครับผม วันนี้ก็ มีโอกาสพาเด็กน้อยเดินออกนอกบ้านนะครับ มากิน กอไผ่เขียวๆนั่นนี่ กอไผ่ พอดีว่าตรงนี้เขาตัดกอไผ่ทิ้งนะครับ ก็เลย แล้วทีนี้ช่วงหน้าฝนก็ กอไผ่ก็ได้โดนฝนก็ อะไรก็ ขึ้นเขียว <laughs> ก็เลย ให้เจ้าทองมากินเพื่อทำลายนะครับผม เจ้าทองก็ถูกใจเขานะครับได้กินพืชสดๆนะครับหวาน มัน วันนี้ก็ไปหาพี่ปองมานะครับ เอาพี่ปองเข้าโรงเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตรงนี้เป็นไผ่ ใบเล็กกับใบใหญ่สองชนิดเลยนะครับสองชนิดใน ที่เดียวนะครับผม ใบใหญ่กินใบใหญ่ละ นั่นนะครับ นี่ดูการใช้ชีวิตของทอง เป็นเหมือนกันนะครับดึงมาให้ล้มแล้วก็มา กิน คือเขาบอกไว้หลายวันแล้วนะว่าให้มาเอาช้างมากิน แต่ว่าเราก็ลืม พาแต่ไปกินหญ้าทางอื่นกินในหมู่บ้านนะครับ นี่เหมือนกันเหยียบไว้ด้วยนะครับนี่ เหยียบอย่าให้ต้นไผ่มัน ขึ้นไปคืนนะครับก็แล้วก็ลูดใบเอากินนะครับ น่ารักนะครับเจ้าทอง ถ้าได้ โตเร็วๆนี้น่าจะหล่อนี่นะครับทีนี้เตี้ยที่สุดในรุ่นนะมั้งครับผม7 ขวบนี่เข้า8 ขวบ สิงหานี้ ดูเน็บไปก็ง่าย ดูนะครับความอร่อย เดี๋ยวกินไปก่อนเดี๋ยวพี่ป๋องมาเดี๋ยวพี่ป๋องได้กินตรงนี้อีกเพราะว่าเจ้าทองคงกินไม่หมดนะครับผม ไม่หมดแน่นอน หันแต่ก้นให้นะเจ้าทองนะ ช่วงนี้ยุงเยอะนะครับ ฝนตก ก็น่าที เวลาเรามองกล้องแล้วมองช้างผมเวียนหัวนะครับ มันเป็นเหมือน ยังไงไม่รู้ครับ มันคนใส่แว่น ที่ใส่แว่นที่ไม่เข้ากับสายตานะ เลยบางครั้งบางทีอาจจะไม่มองได้มองโทรศัพท์นะครับอาจจะมองเป็นมองช้างไปก็อาจจะ ช้างก็อาจจะไม่อยู่ใน มุมที่ต้องการนะครับ ของกล้องนะครับ นู่นครับกอไผ่อะไรก็ใหญ่พอสมควรนะครับ <coughs> 2-3 กอ ก็อยู่หน้าบ้านผมเลยนะครับนี่ บ้านผมก็นี่นะครับ นี่มองเห็นบ้านนะครับต้นไม้ขึ้น เต็มแล้วนะครับ อ้อยก็กำลังเติบโต ก็ช่วงนี้ไม่มีงานนะครับ ไม่รู้จะอัพคลิปอะไรนะครับผม หมดคลิปหมดอะไรแล้วนะ คลิปที่ถ่ายไว้ในสต็อกก็เริ่มทยอยหมดแล้วนะครับผม ก็มีแต่นี่แหละครับ ปล่อยช้างกินหญ้าอะไรอย่างเงี้ย ผมยังไม่ค่อยมีระทึก ไม่ค่อยมีเหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้นสักเท่าไหร่นะครับผม ยุงเยอะนะครับผม กินอะไรเหรอ กินหญ้า กินหญ้า กินแค่นี้แหละเจ้าทอง เดี๋ยวก็ไปหาทางอื่นกินครับ มันหาหน่อไม้แล้ว ไปหาไผ่ใบใหญ่นะ จะหวานกว่ามั้งครับผม เขาเรียกว่าไผ่หวานปะ ถ้าจำไม่ผิดนะผม นี่เป็นไผ่ต้นแบบนี้นะครับ แต่เขาตัดจะทำลายนะครับ แต่ว่ามันเจอหน้าฝนไปมันก็ขึ้นเขียวมาเหมือนเดิม โอเคนะครับ คลิปนี้เราก็มาถ่ายความว่างของผม แล้วก็ปล่อยเจ้าถุงทองกินหญ้านะครับ กินต้นไผ่นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ